สวัสดีครับ นี่คือช่องประวัติศาสตร์ฟังเพลินระหว่างทาง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกของเราวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อช่วงเวลาที่วุ่นวายมากช่วงหนึ่งในประวัติศาสตร์จีน ปลายราชวงศ์ฮั่นกับทรราชที่ชื่อเอ่อตั๋งโต๊ะครับ ผู้ที่แบบว่าเขย่าบัลลังก์มังกรจริง ๆ
ค่ะ เป็นยุคที่น่าสนใจมากนะคะ
ครับข้อมูลหลักๆของเราวันนี้ก็มาจากบทวิเคราะห์ทางประวัติศาสตร์นะครับที่อ้างอิงจากบันทึกต่างๆ อย่างทรราชลำพองตอนที่ ยี่สิบสี่ ซึ่งก็จะฉายภาพให้เห็นเลยว่าเขาขึ้นมามีอำนาจได้อย่างไง แล้วก็เอ่อความโหดร้ายของเขาเป็นแบบไหน เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือสกัดแก่นเลยครับว่าอะไรทำให้เขาขึ้นมาได้ ลักษณะการปกครองแบบทรราชของเขา แล้วก็ผลกระทบที่ตามมานะครับเอาละมาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นก่อนเลย ช่วงปลายราชวงศ์ฮั่นนี่เอ่ออำนาจส่วนกลางมันอ่อนแอมาก
ใช่ค่ะ อ่อนแอลงเรื่อยๆเลย
พวกสิบขันทีก็มีอิทธิพลสูงมาก พอพระเจ้าเลนเต้ซึ่งปุ๊บโฮจินแม่ทัพใหญ่ก็พยายามจะเข้ามาคุมอำนาจนะ แต่ก็แป๊บเดียวเอง
อืม อยู่ได้ไม่นานเลย
ครับ ถูกลอบสังหารไปอีก มันก็เลยเกิดสภาวะที่แบบเออเหมือนไม่มีใครคุมเกมจริงๆจังๆว่างั้นเถอะ
สภาวะสุญญากาศตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย การที่ศูนย์กลางอำนาจมันเอ่อมันล่มสลายลงไปแบบนั้น มันเปิดโอกาสให้ขุนศึกตามชายแดนอย่างตั๋งโต๊ะ ซึ่งเขาก็คุมกำลังทหารสำคัญอยู่แล้วนะคะ
ใช่ครับ มีกองทัพในมือ
ค่ะ เขาก็เห็นช่องว่างตรงนี้แหละ แล้วก็สามารถเคลื่อนทัพเข้าเมืองหลวงได้อย่างเอ่อค่อนข้างง่ายดาย แล้วก็อาศัยจังหวะชุลมุนวุ่นวาย ยึดอำนาจเบ็ดเสร็จได้อย่างรวดเร็วเลย มันคือการฉวยโอกาสในภาวะที่แบบไร้เสถียรภาพจริง ๆ ค่ะ
ครับผม พอเข้ามาคุมเมืองหลวงได้นี่ ตั๋งโต๊ะนี่คือไม่รอช้าเลยนะครับ จัดการตั้งหงจูเหียบ หรือพระเจ้าเหียนเต้เป็นฮ่องเต้องค์ใหม่ทันที
ใช่ค่ะ แต่ก็เหมือนเป็นแค่หุ่นเชิดนะคะ
ดูทรงแล้วเป็นอย่างนั้นเลยครับ แล้วก็ประกาศใช้ชื่อศักราชใหม่ว่าเจียนอาน
ค่ะ เจียนอาน
ซึ่งแปลว่าสันติภาพ
เอ๊ะ
ตรงนี้ผมสงสัยนิดนึงครับทำไมทรราชอย่างเขาถึงเลือกใช้ชื่อที่มันดูดีดูสงบสุขขนาดนี้ล่ะครับ มันมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ คือชื่อศักราชเจี้ยนอันที่แปลว่าสันติภาพเนี่ย มันเหมือนการสร้างภาพลักษณ์มากกว่านะคะ มันเป็นความสงบสุขที่เกิดจากเอ่อการใช้กำลังทหารกดขี่ ไม่ใช่สันติภาพที่มาจากทศพิธราชธรรมหรือคุณธรรมของผู้ปกครองจริง ๆ เลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ค่ะ มันคือสันติภาพบนปลายหอกปลายดาบเท่านั้นเอง
โห แล้วความเหิมเกริมของแกนี่ก็ชัดเจนขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะครับ ตั้งตัวเองเป็นทั้งผู้สำเร็จราชการแล้วก็อัครมังอาเสนาบดีอีก
ควบสองตำแหน่งใหญ่เลย
ใช่ครับ และที่เด็ดคือ พกดาบเข้าวังได้โดยไม่ต้องถอด โอ้โห นี่มันคือการแสดงอำนาจที่แบบท้าทายฮ่องเต้สุดๆเลย
ใช่ค่ะ เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ที่ชัดเจนมาก
นึกภาพตามแล้วแบบ อือหือ กดดันแทนคนในวังเลยนะครับ และพวกลูกน้องแกล่ะครับ ก็พลอยได้ใจไปด้วยเลยไหม
แน่นอนค่ะ บันทึกก็บอกไว้ชัดเจนว่าทำการหยาบช้าข่มเหงชาวเมือง
โห เดือดร้อนกันไปทั่วเลยสินะครับ
ใช่ค่ะ แม้แต่คนเก่งๆ อย่างโจโฉในตอนนั้นนะคะ ก็ยังต้องแบบแสร้งทำเป็นประจบสอพลอไปก่อน เพื่อเอาตัวรอด
อืมขนาดนั้นเลย
การแสดงอำนาจแบบโจ่งแจ้ง การพกดาบเข้าวัง การตั้งตัวเองในตำแหน่งสูงสุดเนี่ย มันคือการประกาศเลยว่าข้าคือผู้มีอำนาจตัวจริงนะ เป็นการข่มขวัญคนในราชสำนัก เป็นเหมือนการแสดงความเป็นทรราช ให้ทุกคนเห็นแล้วก็ยำเกรง เพื่อให้ควบคุมอำนาจได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดมากขึ้นค่ะ
เรื่องในวังก็ว่าน่ากลัวแล้วนะครับ แต่การกำจัดเสี้ยนหนามของเขานี่เอ่อยิ่งน่าขนลุกเข้าไปใหญ่ เขาจับอดีตฮ่องเต้หงจูเปี้ยนกับพระนางโฮไทเฮาไปกักบริเวณไว้ในที่ที่เรียกว่า พระตำหนักสันตินิรันดร์
ชื่อดูดีมากเลยนะคะ
ชื่อสวยหรูแต่จริงๆ ก็คือคุกดีๆ นี่เองครับ แล้วพอหงจูเปี้ยนแต่งกลอนระบายความในใจออกมาหน่อย
ค่ะ บทกวีบทนั้น
ตั๋งโต๊ะรู้เข้าเท่านั้นแหละ สั่งให้ลิยูคนสนิทไปจัดการทันที โหดเหี้ยมมากนะครับ การใช้บทกวีเป็นข้ออ้างสังหารเนี่ย
ถูกต้องค่ะ การกำจัดหงจูเปี้ยนกับฮูไฮเฮาด้วยยาพิษ แล้วก็ยังปล่อยข่าวลือกลบเกลื่อนอีกว่าเป็นโรคระบาดตายเอง มันสะท้อนความเลือดเย็นในการรักษาอำนาจแบบสุดๆ เลยค่ะ ในมุมของผู้ปกครองแบบเผด็จการแล้วเนี่ย การกำจัดคนที่อาจจะเป็นศูนย์รวมใจ หรือเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านได้ ถือเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งยวดเลยค่ะ เพื่อให้ฐานอำนาจตัวเองมั่นคง ไม่ว่าจะต้องใช้วิธีที่โหดเหี้ยมแค่ไหนก็ตาม
ครับผม แล้วความเลวร้ายส่วนตัวของตั๋งโต๊ะนี่ก็หนักข้อขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ มีบันทึกว่ากลางคืนนี่ก็เข้าไปนอนในห้องบรรทมของฮ่องเต้องค์ก่อนหน้าเฉยเลย
โอ้โห กล้ามาก
ครับ แล้วก็ล่วงละเมิดนางสนมกำนันตามใจชอบ แล้วยังสร้างจวนส่วนตัวอีกที่แบบหรูหราฟุ่มเฟือยยิ่งกว่าพระราชวังอีกนะครับ
ด้วยทรัพย์สินที่ไปปล้นชิงมาหรือได้จากสินบนใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เหลือเชื่อจริง ๆ กับความฟุ้งเฟ้อ และความแบบไร้ขอบเขตของแกจริง
มันกัดกร่อนทำลายคุณธรรมจริยธรรมของผู้มีอำนาจได้จริง ๆ การขาดความยับยั้งชั่งใจ การมองว่าตัวเองอยู่เหนือกฎเกณฑ์ทุกอย่าง มันเป็นผลโดยตรงเลยค่ะ จากการมีอำนาจล้นฟ้าโดยไม่มีใครค้านได้
แต่ที่ผมว่าโหดร้ายที่สุดเลยนะ คือเหตุการณ์สังหารหมู่ที่ตำบลหยงเซีย
อ๋อ เหตุการณ์นั้นเลวร้ายมากค่ะ
เขาให้ทหารบุกเข้าไปฆ่าชาวบ้านที่กำลังฉลองเทศกาลกันอยู่จนหมดเลย ทั้งผู้ชายผู้หญิง
ค่ะข้าไม่เลือกเลย
แล้วตัดหัวใส่เกวียนกลับเข้าเมือง อ้างหน้าตาเฉยเลยว่าเป็นหัวโจรที่ไปปราบมา
เพื่อสร้างผลงานสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเอง
ใช่ครับ แค่นั้นเลยเหรอ มันเกินกว่าจะเข้าใจจริง ๆ ครับ
การสังหารหมู่ที่หยงเซียนเนี่ยคือตัวอย่างที่แบบสุดขั้วเลยนะคะ ของความโหดเหี้ยม แล้วก็การขาดความเคารพต่อชีวิตมนุษย์อย่างสิ้นเชิง การมองคนบริสุทธิ์เป็นแค่เครื่องมือเพื่อเป้าหมายทางการเมืองของตัวเองนี่คือ สิ่งที่เกิดขึ้นได้จริง ๆ ค่ะ เมื่ออำนาจมันตกไปอยู่ในมือของคนที่ไม่เห็นค่าความเป็นมนุษย์ แล้วก็ไม่มีกลไกอะไรมาตรวจสอบถ่วงดุลได้เลย
ครับ สรุปจากการเจาะลึกของเราในวันนี้นะครับ ตั๋งโต๊ะก็คือภาพจำลองของทรราชโดยแท้เลย การใช้อำนาจโดยปราศจากคุณธรรม ไร้ความชอบธรรม มันนำมาซึ่งความพินาศความทุกข์เข็ญอย่างมหาศาลจริง
ใช่ค่ะ เหมือนที่บทสรุปในแหล่งข้อมูลเขาชี้ไว้นั่นแหละค่ะ
ๆ ครับผม
แล้วมันก็ทิ้งคำถามสำคัญให้เราได้คิดต่อนะคะว่า จากบทเรียนของตั๋งโต๊ะเนี่ย สังคมเราจำเป็นต้องมีกลไกหรือค่านิยม หรือหลักการอะไรที่มันแข็งแกร่งพอ ที่จะเป็นเหมือนเกราะป้องกัน ไม่ให้อำนาจที่มันเบ็ดเสร็จมากๆเนี่ยสามารถกัดกร่อนผู้ที่ถือครองมัน จนกลายเป็นทรราชที่โหดร้ายซ้ำรอยประวัติศาสตร์แบบนี้ได้อีก
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดมากจริง ๆ ครับ
นี่คือสิ่งที่ประวัติศาสตร์ทิ้งไว้ให้เราเรียนรู้ แล้วก็หาคำตอบกันต่อไปค่ะ